สูตรลับไข่ขาวช่วยรักษาแผลกดทับ ค่ะ จากประสบการณ์ในการทำงานดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงของพี่น้องนะคะ ปัญหาที่พบที่สำคัญก็คือการเกิดแผลกดทับค่ะ ในบางรายค่ะ แผลกดทับจะมีลักษณะที่ใหญ่ลึกและกว้างนะคะ วันนี้ค่ะพี่น้องจะนำสูตรในการช่วยรักษาแผลกดทับมาฝากค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามพี่น้องหมอครอบครัวด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆนะคะ ค่ะสำหรับการดูแลแผลกดทับแล้วนะคะ นอกจากเรื่องการทำแผล การดูแลรักษาความสะอาดแผลแล้ว ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสารอาหารที่จะช่วยในการซ่อมแซม ฟื้นฟูเซลล์ต่างๆของแผลนะคะ และสารอาหารที่ทุกท่านสามารถหาได้ในครัวเรือน นั่นก็คือไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวนะคะ เป็นโปรตีนคุณภาพที่ดีที่สุดนะคะ เพราะไข่ขาวค่ะ มีโปรตีนอัลบูมินนะคะ ซึ่งจัดว่าเป็นโปรตีนชนิดที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้มากเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ค่ะ ไข่ขาวนะคะ ยังเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย เหมาะกับผู้สูงอายุและผู้ที่มีบาดแผลนะคะ โดยปกตินะคะ ร่างกายของคนเราค่ะ ไม่สามารถสร้างอัลบูมินเองได้ค่ะ แต่สามารถรับอัลบูมินจากการกินอาหารนะคะ หน้าที่ของอัลบูมินก็คือช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆของร่างกายค่ะ ไข่ขาวนะคะจะมีปริมาณที่มากพอค่ะ ที่จะช่วยซ่อมแซมเซลล์นะคะ ป้องกันการเสียหายและการฉีกขาดของกล้ามเนื้อค่ะ สูตรที่พี่น้องจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ปกติค่ะไข่ขาวหนึ่งฟอง จะให้โปรตีนโดยประมาณ สามถึงสามจุดห้า กรัมนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของไข่ไก่แต่ละเบอร์ค่ะ ไข่ไก่ฟองใหญ่ๆหนึ่งฟองนะคะ น้ำหนักจะประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ มีปริมาณอัลบูมินประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับผู้ป่วยที่มีแผลกดทับ ที่มีแผลลึกๆนะคะ ควรกินไข่ขาววันละ สองถึงสาม ฟองค่ะ อาจจะทำเป็นเมนูต่างๆก็ได้นะคะ เช่น ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่พะโล้ อาจจะเลือกกินเฉพาะไข่ขาวก็ได้ค่ะ หรือยำไข่ขาวนะคะ เพื่อจะได้ไม่เบื่อค่ะ ต้องสรรหาเมนูให้หลากหลายในแต่ละวันนะคะ และสำหรับผู้ป่วยที่ให้อาหารทางสายยางค่ะ ก็ต้องเพิ่มไข่ขาวนะคะ ลงไปในอาหารที่บดปั่นเพื่อฟีดให้ทางสายอาหารนะคะ สำหรับไข่ขาวนะคะ รับประทานได้ทุกวันเลยค่ะ จะทำให้ขนาดแผลตื้นขึ้นได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ แต่ทางนี้นะคะต้องเน้นย้ำค่ะ ต้องรักษาความสะอาดของแผลนะคะ ทำแผลทุกวันค่ะ อย่างถูกวิธีด้วยนะคะ และต้องพลิกตะแคงตัวทุกสองชั่วโมงค่ะ สำหรับเรื่องการทำแผลกดทับนะคะ สามารถเข้าไปดูจากคลิปที่พี่น้องเคยลงไปแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ผู้ดูแลทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ